แล้วกูมา
เอาไหมดิ
เด็กมันบ้ากว่าเลือกปะ
แค่นั้นแหละ แล้วกูมาเป็นเป็ดด้วยมาดิ นี่ไงเป็ดต่อย เป็ดต่อย เป็ดต่อย ต่อยต่อยต่อย
อื้อหืออื้อหือ
โอ้
ต่อยไอ้สัส
นี่หลบนี่นี่
อื้อหือ ซ้ายขวา
เหี้ยเป็ดสวนเลย
ไม่
ไอ้เหี้ย
เมื่อกี้มีซ้ายขวาด้วยไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย เฮ้ย เด็กน้อยมา
ไอ้เหี้ยเอาไอ้สัตว์มาดิ
ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรโก้ทำอะไรอ่ะ
มาดิมาดิ
ทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ
นี่ไง
มึงก็มาดิ
นี่ไงนี่ไง นี่ไงเอ้ยเหี้ย
นี่ มาดิสัตว์
เป็ด ซ้ายขวาไอ้เหี้ย
มาดิ
โอ้
มาดิ
ย
มาดิ
ไอ้
มาดิ
ไอ้ใจเย็น
มาดิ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 สวนมาดิสวนดิ
ไอ้
โอ้สไลด์ก่อน
อ่า
ปั๊มยาด้วยปั๊มยาด้วย ปั๊มยาด้วยมาดิ มาดิ มาดิ เฮ้ย เฮ้ยอึบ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 นี่ ฮึบ
อะไรฮาร์ด
ฮึบฮึบฮึบนี
อะไรฮาร์ดไอ้
่
ทีม
โอ้โห
เต็มเต็ม
เป็ดกูตายเลยเฮีย
เฮ้ยเหี้ย
ไอ้ ไอ้กูถีบได้อย่างเดียวอ่ะ
มันก็มาดี เฮ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยใครอ่ะ
เอ้าอะไรน่ะ
เฮ้ยเอามาเร็วดิ
อ่า no
นี่ใครวะน่ะ
เดี๋ยวเด็กถีบ
แล้วกูเป็นแพนด้าแล้วเป็นแพนด้าเป็นแพนด้า
ป่า
แล้วเป็นแพนด้า
ยาวอะไรเหี้ย
นี่ไงแพนด้ากูต่อยแพนด้ากูต่อย ต่อย แพนด้ากูต่อยมาดิมาดิเอ้ยเหี้ยเป็ดต่อยกู
บูท เนี่ยบูทบูท บูท
โอ้ย
ล่วงหนึ่ง
ไอ้กูแตก ประเด็นคือกูแตกไงเหี้ย
ไปหนึ่งนะขอ จะเอาสนับก่อนมันอาเชียได้ป่ะ ไอ้เยี่ยมไม่มีปืนไม่มีอาวุธไม่มีอะไรเลยเป็นได้แค่เป็ด
ปอยแค่นี้มาดิสัตว์ มาดิโอ้ย อืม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 
ไอ้ยใจนี่น้องยากหน่อยอ่ะพี่อ่ะ
อืม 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 อืมอืม สัตว์ อืมอืมอืม
ไอ้เหี้ยเป็ดปั๊มยา
ล่วงไปหนึ่ง
ลวงมาแล้วหนึ่ง
ไปละกู
สวยเหลือเป็ดอีกหนึ่ง
ไม่ได้ผมแดกผมหรอก
ทีบ
อืม
เอาดิ
เอ้ย
โดนสัตว์เล่นแน่
ทีบ ทีบ
อึบ
ทีบตายหนึ่ง
โอ้ยหลบไม่ได้
ผมมาละแค่นั้นแหละ
ตายตาย
โดนเป็ดตบ
ตายไปสอง
โดนเอาเป็ดหัวโดนเอาหัวตบอ่ะนี่ไงมาดิมาดิ
ให้หลบไม่ได้ว่ะ
มาดิ ไปละกู
เฮ้ย
อือหือไอ้เหี้ย
ภาพ พี่เบนมันไม่ตรงมันเลยหลบไม่ได้อะ
อืม อืม อืมอืม
อือหืออือหือไอ้เหี้ยแพนด้าแม่งตัวโคตรใหญ่อะ
อืม
เดี๋ยวมึงเป็ดถีบไปดิ
มาดิสัตว์
ไอ้เหี้ยดูดิแทงก็ไม่ได้ละ
เฮียยาหมด คือยาก่อน
เฮ้ยไงวะหนุ่ม
มาแค่นั้นแหละ นี่ไง
เฮ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยเลยไอ้เหี้ยแต่งตัวเหมือนโจรเลยสัสกูยิ่งระแวงไอ้
มาดิ
เออไปละกูมาเล่นโจ๊กเกอร์เดี๋ยวา
เซิร์ฟ
โอ้ยปาดคอกูไอ้เหี้ย
เดดพูล
แต่คอกูไม่ขาดหรอกโทษทีกูเป็นเดดพูล
เดดพูลกูล่วง
อันนี้กูไม่ได้ตายนะอันนี้กูสลบนะกูไม่ได้ตายนะ
เดดพูลกูล่วง อะไรน้อง เบ้ง เบ้ง
ไอ้เหี้ยนี่เอากูแล้วไอ้สัตว์
เบ้ง ยาหมดเหรอวะ ยาหมดจริงด้วยไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ตัวมึงวัดที่ไหนเลยอะ
เออไอ้เหี้ยนี่มาจริงหาถอยเดี๋ยวกูช่วย
ตัดให้กูตัดให้ไอ้สัตว์
นี่ไงสัตว์สวย
เหี้ยนั่นเกิดแล้ว
ไปเลย
มึงจะหนีกูไปไหน มึงจะหนีไปไหน
ร่วง ที่มันว้าไปเชี่ยนั่นว้าโคตรว้าไปเชี่ยนั่น
มาดิสัตว์เอ้ยเอากูเอากู
เจอโจ๊กเกอร์กูไปเลี้ยงเลยโจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์แทงกูตาย
เป็นหลบกูเองกูขอ
ต่อยกูทำเหี้ยอะไรน่ะ
มึงแทงกู
มาเลยอะ มึงก็ต่อยกูไอ้สัตว์
ลุกมาดิเหี้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยเหี้ย ห่วย สมัครเน็ตเขาเรียกกูไปเหี้ยไป หืม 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 มึงจะหนีไปไหนวะไอ้เหี้ยมึงกลัวหมัดเหรอวะไอ้สัตว์มีดมีมีดมึงกลัวหมัดเหรอวะ โอ้ มาดิ โอ้ยหลบแล้วน่ะไอ้เหี้ย สวย สวย
ไอ้เหี้ยมันทำไมเน็ตมันเป็นอย่างเงี้ยวะมึงเห็นปะ อ้าว
หลังเข้า
ยาก โทษที
มา โอ้ย
นี่ไง
ไอ้เหี้ย เฮ้ยอะไรวะน่ะ
อีโมสองอีโมสองอีโมสอง
ไอ้นกพูดเหี้ยอะไรอ่ะ
ว่า อะไรมึงอะ
อ้าวพี่แมตเตอร์
มึงเพลงที่อะไรวะ
พิงแพนเตอร์ก็มา
ยิงนี่ยิงนกดิเหี้ยยิงนกดิ
มึงจะตัดหาพ่อมึงเหรอ เชี่ยกับแทงเพื่อนกูตายเชี่ย
ไหนนกวะพี่ช่วงนี้แบบติดเอฟเฟกต์พอดีเลยไงอยากไปซ้อมไงไหนนกไปไหนละ
อ่า
นู่นนะบินอยู่นั่น บินอยู่ไหนวะ
ไหน ไอ้นกหาย โอเคอยู่คำปลอมกี้อะไรโคตรเอ๋อไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม่งบินมา
มาแล้วกูบิน ไหนมึงมายิงกูทีดิ
เดี๋ยวมันอยู่ตรงไหนวะของหน้าล็อบบี้เดี๋ยวกูจะลองไปซื้อมั่ง
ของเล่นนะมันอยู่ตรง
พาเว็บ
มันคือของเล่น
โอเคเดี๋ยวปั๊บไปแป๊บเดี๋ยวกูมา
ยิงกูทีดิไอหัวลิงไอหัวลิง
ล็อบบี้ใช่ปะเอ้ย
ไอหัวลิงยิงกูที สวัสดีครับ อุ้ย ชนตูดตาย ไอ้เหี้ย
<coughs> ตายโง่เกิน อยาก
ไหนว่าของเล่นอะว่าไปยิงปืนไหนว่าของเล่นอะ ตรงไหนวะ
ไม่ว่าไปโซนนั่นน่ะ ล็อบบี้อ่ะแล้วก็ไอ้ของเล่น
เออตรงไหนอะตรงไหนอะ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
มึงอยู่ไหนกันเนี่ยมึงอยู่ไหนกันเนี่ย
น่ะสักตรงนี้แหละให้ผมหลุดเมื่อกี้ในสงกรานต์
เดี๋ยวเราจะโอ้โห บายเลยเหี้ย มีแต่ของปัญญาอ่อนทั้งนั้น
ควยอ่ะควยอ่ะ
เฮ้ยพี่ต้องเอาไอ้เหี้ยไอรอนแมนตัวใหญ่ๆไอ้อยากรู้ไอ้เหี้ยอะไร
เวเลนิก้านะ
ควยอ่ะควยอ่ะ
ไม่รู้กูไม่รู้จำชื่อไม่ได้ชื่อเหมือนกันที่
มันชื่อเวเลนิก้า
ไอ้สูตรขาวโง่
ใครด่าอะไรโง่ๆวะ
ไอ้ควาย
ไปนี่ไงว่าไปนี่เปล่าเมืองน่ะซิมบับเวซิตี้อ่ะ นะพี่แปลว่าซิมบับเวซิตี้
กูจะขี้ใส่หน้ามึง แบะนี่ไง
กูมาแล้ว เดี๋ยวกูไป เหมือนเซิร์ฟออนไลน์เลยว่าเซิร์ฟไว้นั่นอะใช่ป่ะดอม
ฮะ
เหมือนเซิร์ฟออนไลน์เลยป่ะแต่มันแค่แบบ
ยิงไม่โดนดิโง่
อะไรเหมือนเทปอะไร
ควายแม่นป่ะมึงอะ
แหมเหมือนมึงยิงง่ายเนาะ
ฟังอาวุธไม่ได้เหรอวะ
แก้วอ่ะ
เอ้ยฟังอาวุธไม่ได้เลยไอ้เหี้ย
กูจะเอาเครียดปากมึงอะ
โทนี่สตาร์
เมื่อไหร่จะ
กูเป็นโทนี่สตาร์
อยากโดนขี้
ไอ้ฮาร์ดอยู่ไหนนะฮาร์ด
อยู่เนี่ย
ฮาร์ดอยู่ไหนน่ะ
อยู่กับไอ้หัวขาวเนี่ยอยู่ไปบูธหนึ่งบูธหนึ่ง
อืม นี่มาเนี่ย
เออนี่นะนี่นะ
กูมา กูมาแล้วน่ะ ให้กูช่วยป่ะ
มึงต่อยมันดิ นี่กูมากับโทนี่สตาร์ค
โทนี่สตาร์ กูอยากหา
ฮาพ่อมึงเอาคิดมึงดูตลกเหรอวะไอสัตว์ เหี้ย มึงบอกอย่างฮาไอ้เหี้ย
โทนี่เพื่อนมึง
เอ้ยไอ้ยี่กูแหลก
เหี้ยอะไร
ไอ้อันนี้มันเกาะพลาสติกควายไม่ได้เกาะเหล็กไอ้เหี้ยถ้าเกาะเหล็กมันยิงมึงยิงไม่เข้าหรอกบอกแค่นั้นแหละ
แหลกไอ้เหี้ย
แล้วก็เหี้ย แล้วกูมากับโทนี่กระตากเหี้ยแล้ว
มึงไปไหนแล้ววะ
มึงบัฟมันเด็กโง่มึงบัฟมันดิมึงบินอยู่อะฮะ
ไอ้โง่
นี่กูแล้วพี่อยู่ไหนเนี่ยพี่อยู่ไหนอะ พี่เบนพี่อยู่ไหน
ไอ้เหี้ยกวนตี
อยู่นั่นเทรนนิ่ง
เทรนนิ่งอะไร
มึงต่อยกูปะล่ะ
ไหนมึงลอง
เทรนนิ่งสาม
กูจะเอาปีกตบหน้ามึงอะ
เชื่อปะ
ขอหนักๆเลย ขอหนัก
ไอ้เบนยืนนิ่งทำเหี้ยอะไรล่ะ ยืนนิ่งทำไม มันยิงมึงอยู่นะ
เห็นเลยแล้ว